ยามิ สัพพะทุกขะ นิสรณะ นิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ ข้าพระเจ้าขอสมาทาน วิปัสสนากรรมฐาน เพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้ง อันเป็นที่สิ้นไป แห่งกองทุกข์ทั้งปวงเทอญ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นัตถิอัตถสมังเปมังตี ตีณบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่ออบรมจิตใจท่านทั้งหลาย ให้พ้นจากวัฏสงสาร พอสมควรแก่เวลา ในขณะฟังธรรมขอให้ท่านทั้งหลายนั่งสมาธิ เพื่อยังจิตใจให้สงบ วันนี้ก็เป็นวันพระอีกวาระหนึ่ง เรียกว่าการเวลาเนี่ยมันกินเราอยู่ เดี๋ยวก็วันหนึ่งเดี๋ยวก็วันหนึ่งเดี๋ยวก็สัปดาห์เดี๋ยวก็เดือนเดี๋ยวก็ปี เดี๋ยวก็ศตวรรษ เรียกว่า หมุนกันอยู่อย่างนี้ เขาต้องบอกว่า อันยักษ์ใหญ่หนึ่งนามีในตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งลิบหลี มีปากสิบสองปากมีตาไม่มาก ไอ้มีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ว่างั้นนะ กินคนทั้งโลก หมายถึงว่าการเวลา การเวลาก็บอกว่า มีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่ ก็ได้แก่ข้างขึ้นข้างแรม มีปากสิบสองปากก็ได้แก่เดือนสิบสองเดือน มีฟันปากละสามสิบซี่เดือนก็มีสามสิบวัน นะ ก็หมายถึงว่าวันเดือนปีนี่แหละ กินสรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้า เฮตมาได้ตั้งหัวข้อบาลีว่านัตถิอัตถสมาเปมัง ซึ่งหมายถึงว่า ความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี ซึ่งชีวิตของเราท่านทั้งหลาย เกิดมานี้ ไม่ว่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพื่อความรักตน จะหาสิ่งใดจะมารักเท่ากับตัวเรา ไม่มี ถึงแม้ว่าบางคราวเราคิดว่า เราจะทำเพื่อคนนั้นเพื่อคนนี้เพื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ที่แท้จริงแล้วก็คือว่า ทำเพื่อตน เช่นคนที่ประกอบคุณงามความดี ก็ทำเพื่อตน เพราะว่าการทำคุณงามความดี ทำให้ตนนั้นพ้นทุกข์ ทำให้ตนมีความสุข ทำให้ตนเดินไปสู่ความเจริญ ก็ถือว่า เพราะความรักตน ฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ย เราจะสังเกตว่า เสียอะไรก็พอเสียได้ แต่แต่เสียชีวิตนี่เราไม่ยอม ก็จะเสียตัวเราเนี่ยไม่ยอม เพราะว่า เป็นสิ่งที่เรารักมากหวงมาก และยิ่งจะเอาตัวเราเนี่ย ไปได้รับทุกข์ทรมานตกระกำลำบาก เราก็ยิ่งไม่ชอบใหญ่ เช่นว่าอยู่ๆก็จะจับเราไปติดคุกติดตาราง เราก็ยิ่งไม่พอใจ พวกที่ไปอยู่นะไม่ใช่ตั้งใจหรือไปด้วยความจำใจ เพราะว่ามีความรักตัว และผู้ที่อยู่ในคุกในตารางก็พยายามทำคุณงามความดี นั่นก็คือรักตัวอยากให้ตัวนี้ออกจากคุกเร็วๆรีบประกอบคุณงามความดีซะ จะได้ออกจากคุกเร็วเข้า นี่ก็เกิดจากความรักตัวเหมือนกัน อย่างโยมที่มาวันนี้ก็ชื่อว่ารักตัว ที่เรามารับศีลห้ากันบ้างศีลแปดกันบ้าง ก็เพราะความรักตัว เพราะท่านบอกว่า คนมีศีลเป็นคนปกติ คือว่าไม่ตกต่ำนะ ไม่เดือดร้อน และท่านยังบอกว่าสีเลสุคติยันติ ผู้มีศีลจะมีสุคติ สุแปลว่าดีคติหมายถึงที่ไป สุคติคือไปดี ไม่ไปลงต่ำนะ ฉะนั้น ในพระไตรปิฎกก็ดีอรรถกถาก็ดี คนมีศีลเนี่ยไม่ตกนรก ไม่ไปเป็นเปรตอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างน้อยก็มนุษย์สมบัติ สูงไปก็สวรรค์สมบัติ เพราะฉะนั้นผู้รักษาศีลยังเรียกว่าไปดี และท่านยังบอกว่าสีเลนะโภคสัมปทา ศีลทำให้เกิดโภคสมบัติ เกิดรูปสมบัติเกิดทรัพย์สมบัติ ซึ่งสมบัติทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ก็เกิดจาก ศีละคือการที่เราปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายไม่ให้ร้ายบุคคลอื่น ก็ทำให้เรามีโภคสมบัติ และยังยังบอกว่าสีเลนิพุติยันติ แม้คนที่จะไปสู่พระนิพพาน ก็ต้องอาศัยศีลเป็นรากฐาน เป็นเครื่องส่ง ถ้าคนไม่มีศีลแล้วก็ไปสู่พระนิพพานไม่ได้ นี่ก็มีปัญหาถึงคนบางคน ตอนที่มาบวช เวลาสึกไปเนี่ย ข้าพเจ้าก็บอกว่าเอาโยม ข้าพเจ้าขอลาจากศีลแปดถือศีลห้านะ ทีนี้พอเขารับศีลห้าไปบอกศีลห้านี่เป็นอัตโนมัตินะโยมนะ โยมต้องรักษาไปตลอด พออยู่ๆก็กลับมาบอกอาจารย์ ขอศีลมาคืน รักษาไม่ไหวตั้งห้าข้อ บอกขอสักข้อหนึ่งเถอะบางคนก็สองข้อเถอะ บอกทำไมล่ะ เขาบอกมันรักษาไม่ได้นะอย่างฆ่าสัตว์เนี่ยเดี๋ยวมันอดฆ่าไม่ได้ หรือพูดโกหกเนี่ยนะเนี่ย บางคนก็เอาข้อ กาเมมาคืนบางคนก็เอาข้อ สุรามาคืนนี่นะ เออดูดูแล้วก็เออแปลกดีคืนศีล ได้ยินแต่สมัยก่อนนี่ก็เล่าไว้ในธรรมบท ว่าพานคืนศีลนะ คือรับศีลจากพระไปแล้วก็ไปถึงบ้านเมียก็ด่า ว่าแกรักษาศีลแล้วจะไปยิงเนื้อตกปลาได้ยังไงเล่า ก็อดอยากตายแน่แล้ว ฉะนั้นก็ให้เอาศีลมาคืนพระ พระก็เลยให้ไปข้อหนึ่งเนี่ย คือเว้นข้อกาเม ทีนี้พระนั่นก็รักษาศีลข้อกาเมข้อหนึ่ง ต่อมาก็ไปสู่ ไอ้ศีลอื่นมันไม่ไม่ถือละลักทรัพย์ก็ไม่ถือ ต่อไปมันไม่มีจะกินก็ไปลักทรัพย์เขา แต่ว่าเข้าไปที่บ้านเศรษฐีเนี่ย เศรษฐีมีเมียสาว ก็ เมียเศรษฐีก็จะให้ พรานผู้นี้ เข้าไปร่วมประเวณีด้วย ไอ้พรานนี่ก็ไม่ยอมเพราะตัวเองถือศีลข้อกาเม ไม่ยอมจะร่วมด้วย ไอ้ผู้หญิงมันก็เกิดร้องขึ้นมา ถ้าเศรษฐีก็จับได้จะเอาไปฆ่า แล้วไต่ถามไปไต่ถามมา ไอ้พรานนี่ก็บอกว่า เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกแต่ว่าเมียท่านอาจจะให้ข้าพเจ้าทำอย่างนั้น แต่ข้าพเจ้ารับศีลกับพระมาข้อเดียว คือเว้นจากข้อกาเม ทำไม่ได้ด้วยศีลขาด เศรษฐีก็ เห็นใจก็เลยให้ทรัพย์สินเงินทองมาบ้าง เอาไอ้ พรานนี่ก็เอาเงินทองมาให้เมีย บอกว่าเนี่ยข้ารักษาศีลข้อเดียวได้ทรัพย์สินมาอย่างนี้ เมียก็ดีใจเออนี่ถ้าแกรักษาห้าข้อคงได้มากกว่านี้นะ นี่ นี่แหละโยมนะ คือว่าการที่เรารักษาศีลเนี่ย ที่ให้ผลในปัจจุบันก็มี ให้ผลในชาติหน้าก็มี แต่นี้เราเข้าใจว่า เมื่อเรารักษาศีลแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ก็ไม่กล้าจะรักษาศีล อันนั้นในการรักษาศีลเนี่ยมันมีหลายอย่างนะก็เรียกว่าสัมปัตตวิรัตสมาทานวิรัต สมุจเฉทวิรัต สัมปัตตวิรัตหมายถึงว่า พอเห็นเข้านึก อย่าทำเลยเดี๋ยวศีลขาด อย่างว่า เราเดินไปเนี่ยไปเตะปลาช่อนมันขึ้นมาตัวหนึ่งนะ จิตนี่คิดว่าเออไอตัวนี้เอาไปต้มไปซะมันคงอร่อยนะ จิตจิตมันไม่ได้ได้ศีลขาดอย่าไปทำเลยได้ศีลขาด เอาปลาไปปล่อยบ่อเถอะ อันนี้ก็สัมปตวิรัตนะเว้นโดยว่า ในขณะที่ประสบพบเห็น สมาทานวิรัตหมายถึงว่าเราสมาทาน เราสมาทานวันหนึ่งหรือสมาทานเจ็ดวันหรือสมาทานตลอด อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสมาทานวิรัต ถ้าเรา เว้นในการสมาทานนั้นทำให้ศีลเราไม่ขาด ส่วนสมุจเฉทวิรัตหมายถึงว่าพระอริยเจ้า ท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้วเนี่ยท่านก็มีศีล ตลอด ไม่มีอะไรทำให้ศีลท่านขาดได้ ทีนี้อย่างว่า บางคนเนี่ยมีอาชีพ ขายปลานะ บอกเอ๊ะดิฉันขายปลาแล้วเนี่ยแล้วฉันจะรักษาศีลได้ยังไง เขาบอกเวลานั่งสมาธิเนี่ยจะต้องมีศีล ถ้าไม่มีศีลก็นั่งสมาธิไม่ได้ นะ ญาติโยมทั้งหลาย นั้นชีวิตคนขายปลาเนี่ยถ้าไม่ขายมันก็ไม่มีจะเลี้ยงลูกเลี้ยง ครอบครัวจำเป็นต้องขาย นี่แต่เราก็เรา ยิ่งขายแล้วก็ไม่มีศีลด้วยไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา มันก็ตกนรกแง่ๆอะไรโยม <coughs> ขึ้นไม่ได้ละนะ ต้องลงแน่นอน เพราะนั้นเราก็ ในขณะที่เรานั่งสมาธิเราก็มีศีล เพราะในขณะนั้นเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่เสพของมึนเมา เราอยู่ในกุศลจิตเป็นกุศลก็มีศีลอยู่ แต่ออกจากสมาธิแล้วตื่นขึ้นจะไปทำมาหากินก็อีกเรื่องหนึ่ง เรียกมันคนละขณะจิตคนละอารมณ์นะ ก็เรียกว่าบุญบุญบาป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 บุญบุญ ปนกันอย่างเนี้ยตามภาษาของชาวโลก เพราะว่าบางคนก็อาชีพ เบียดเบียนจำเป็นต้องทำอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าเราอาชีพไม่เบียดเบียนแล้วก็เว้นได้ตลอด อันนี้คนเราที่ทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องอาศัยว่า ถ้าเราจะมีศีลหมดทุกข้อ เราจะอยู่ได้ไหมอย่างเนี้ยนะ คือว่าครอบครัวจะเป็นอย่างไร หรือเราจะมาประพฤติปฏิบัติหลับตากันตลอด จะเป็นอย่างไร ก็ต้องดูเหตุดูปัจจัย จึงในสมัยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลก็มีหลายเหล่า บางคนก็แค่ให้ทาน บางคนก็แค่รักษาศีลบางคนก็มาฟังธรรม บางคนก็มาปฏิบัติ มีหลายพวกหลายหมู่ แม้แต่คนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยโยม เพียงเขามานั่งฟังธรรมครั้งเดียวเขาก็เป็นพระโสดาบันนะ เขาก็ไปทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมีย ก็ไม่มีความเดือดร้อนอะไรก็ทำได้ ทีนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าปฏิบัติสำเร็จแล้วเนี่ย ก็เป็นคนไม่มีกิเลส คนไม่มีกิเลสก็ทำอะไรไม่ได้นะ แต่เมืองไทยเราเกิดสำเร็จหมดเนี่ยเมืองไทยต้อง เป็นของคนอื่นแน่นอน เพราะว่าไม่มีคนมีกิเลสแล้วนะคนก็จะเฉื่อยชาจืดชืด ทำอะไรก็ไม่เอาไหนว่างั้นนะ ความเข้าใจอย่างเนี้ยเป็นความเข้าใจที่ผิด คนเราที่มันเฉื่อยชาที่มันจืดชืดนะ ที่มันขี้เกียจขี้ค้านเนี่ยไม่ใช่คนหมดกิเลสนะโยมนะ คือคนมีกิเลสนะอย่างคนเห็นแก่นอนนี่ก็คนมีกิเลสนะ คนชอบเที่ยวกลางคืนก็คนมีกิเลสชอบชอบดื่มน้ำเมาก็คนมีกิเลส คนชอบเล่นการพนันก็คนมีกิเลส คนเห็นแก่ตัวก็คนมีกิเลสนะคนที่ชอบลาดบังหลวงก็คนมีกิเลส พวกนี้มีกิเลสทั้งนั้นเลยโยม พวกมีกิเลสไม่ใช่ทำให้โลกเจริญหรอก มีแต่ทำให้โลกเสื่อม แม้แต่ตัวเองเนี่ย ไอเราเองเนี่ยที่มันเสื่อมเพราะอะไรโยม เพราะกิเลสนะ กิเลสทำให้เราเสื่อมนะ อย่างร่างกายเราเนี่ยที่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่อินพรหมยมยักษ์อารักขเทวดาที่ไหนหรอกโยม ที่แท้จริงก็กิเลส กิเลสมันมันให้เราทำกรรม ให้เราทำบาปทำชั่ว ทำแล้วมันก็เป็นบาปเป็นกรรม เกิดเป็นโรคเป็นภัยเป็นเวรให้กับเราได้รับความทุกข์เดือดร้อน นี่กิเลส แต่เรานึกว่า โอ้ ชะตาไม่ดีพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอังคารทับนะ หรือพระพรหมลิขิตพระเจ้าสร้างนึกไปโน่น โทษไทยเทวาโทษสถานภูผาป่าไม้ ที่แท้จริงก็ ตัวเองนี่แหละนะ ถูกกิเลสมันมอมเมา กิเลสมันยั่วยุนะให้เราทำเราพูด ในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง เราก็ต้อง เป็นบาปเป็นกรรมแล้วก็ได้รับผลของบาปของกรรม ฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย กิเลส นะเป็นเหตุให้ทำกรรม เมื่อทำกรรมแล้วก็เป็นวิบากเขาเรียกว่าวัฏฏะนะโยม วัฏฏะคือกิเลสวัฏ กิเลสคือความโลภความโกรธความหลง แล้วก็ทำให้เกิดกรรมวัฏกรรมกระทำ ทำด้วยกายทำด้วยวาจาด้วยใจนะ พอกรรมวัฏมีก็มีวิบากผล แล้วก็วนอยู่อย่างเนี้ยสามสิบเอ็ดภูมิ ไม่มีที่สิ้นสุด นั้นชีวิตของคนเรานี่นะโยม เราเดือดร้อนเพราะกิเลสเราไม่มีความสุขเพราะกิเลสเราได้รับความทุกข์เพราะกิเลสและการที่ชีวิตเราเนี่ยที่จะตกต่ำนะเพราะกิเลสตายแล้วจะไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกเดรัจฉานเพราะกิเลส ฉะนั้นใครฆ่ากิเลสได้นั่นแหละ เป็นคนที่จะมีสุคติ นะพระพุทธเจ้าบอกสุคโต ผู้ไปแล้วด้วยดี เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสแล้วท่านไปดีแล้วนะ แต่พวกเรานี่มันยังสุขสุขดิบดิบโยม วันวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็โกรธคนนั้นเดี๋ยวก็รักคนนี้เดี๋ยวก็ใจมีเมตตากรุณาเดี๋ยวก็ใจอิจฉาริษยาใจดีใจชั่วมันคุกเค้ากันอยู่ เพราะฉะนั้นเราจึงไปไหนไม่ได้ แม้แต่นั่งกรรมฐานยุบหนอพองหนอบางทีมันนึกโกรธเขาเลยนะแหมไอ้คนนั้นมันด่าเราคนนั้นมันว่าเราคนนั้นมันเอาของเราไปเนี่ยทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนนี่กิเลสทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นคนถ้าหมดกิเลสแล้วนะโยม มีเสรีภาพมีอิสระภาพ บ้านเมืองของเราเนี่ยถ้าคนมีกิเลสน้อยไม่ต้องหมดแล้วนะโยมเอาแค่มีกิเลสน้อย ไปครองเมืองนะ เมืองเราจะมีความสุข จะเป็นไปเพื่อความเจริญ โยมคงได้ยินในพวกบขสนะนะ แม้มันเก็บค่ารถเท่านั้นเท่านี้เก็บขึ้นมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ บอกว่าขาดทุนขาดทุน ไปรู้ที่ไหนได้มันโกงกันเป็นแถวไปเลยตั้งแต่สูงถึงต่ำเนี่ย แล้วเท่าไหร่มันถึงจะพอนี่เนี่ยอย่างน้ำประปาไฟฟ้านี่ก็เหมือนกันละโยมเนี่ย มันกินกันไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็บอกโอ๊ยขาดทุนขาดทุนขาดทุน แล้วก็มาขูดมารีดมา เอากับประชาชนเนี่ยโยม ประชาชนก็ตายลูกเดียวนะ ประชาชนนี่อะไรก็ไปโรงพยาบาลก็เสียเงินทำอะไรก็เสียเงินแต่พวกข้าราชการนี่ไม่ต้องเสียเงินหรอกนะอะไรก็ฟรีอะไรก็ฟรีแถมเสร็จแล้วก็ยังมีบำเหน็จบำนาญกินไปตลอดชาติใช้ไฟฟรีตลอดชาติอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะเพราะกิเลสถึงนั้นนะโยมทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวขึ้นมา เพราะนั้น คนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเมืองไหนก็ตามทีเถอะ ถ้าคนมีกิเลสมากมีแต่ลบลาฆ่าฟันประหัตประหารกันขาดความร่มเย็นเป็นสุข แต่ถ้าประเทศใดเนี่ยกิเลสมันน้อยลง ก็จะมีอิสระภาพมีเสรีภาพผู้นำก็มีเสรีภาพในการทำการพูดนะ คนใต้บังคับบัญชาก็มีเสรีภาพ ก็อยู่ร่วมกันอย่างเสรีภาพ มีอิสระภาพ การทำอะไรอะไรต่างๆเนี่ยโยมถ้าทำด้วยกิเลสแล้วมันลำบาก มันเห็นว่าแหมเอาเปรียบเอาอย่างโน้นอย่างนี้แต่ถ้าเราทำด้วยจิตที่มีเสรีภาพทำเพื่อให้นะทำเพื่อประโยชน์แก่สังคม อย่างนี้ก็ทำอย่างสบายโยมดูพระสิพระที่ท่านเทปูนนะโยมทำกันตั้งแต่เช้าบางทีตี สองทุ่มสามทุ่ม ไม่เห็นบ่นเลยว่าเอ๊ะมันเหนื่อยมันเหน็ดอย่างนั้นอย่างนี้ข้าวเย็นก็ไม่ได้ฉัน ท่านก็ทำกันได้เพราะอะไรเพราะท่านทำเพื่อสังคมไม่ได้ทำเพื่อเงินทองไม่ได้ทำเพื่อค่าจ้างรางวัลนะแต่ทำเพื่อประโยชน์แก่สังคมทำแล้วมันมีความสนุกมีความสดชื่นมีความสบายอกสบายใจเพราะนั้นตึกวิปัสสนาเราเนี่ยสร้างมาสี่เดือนกว่าๆนะโยม เทหลังคาไปแล้ว เนี่ยสังฆานุภาเวนะทำด้วยพระสงฆ์ที่มีกิเลสน้อยนะแต่ถ้าจ้างเขานี่พอห้าโมงเป้งเดี๋ยวมันเลิกแล้ว ถ้าไม่ได้สี่ แปดโมงมันไม่ยอมทำงานอย่างเงี้ยนะอันนี้แค่ว่ายังทำเพื่อกิเลสอยู่เพราะนั้น การทำใดๆก็ตามถ้าเราทำเพื่อกิเลสแล้วเนี่ย ความเจริญมันมียากมีน้อย แต่ถ้าเราทำด้วยความไม่มีกิเลสนี้มันเป็นไปเพื่อความเจริญ เพราะนั้นชีวิตของคนเรานี่นะโยม ที่ทำอะไรผิดพลาดไปนั่นนะเพราะกิเลสนะ กิเลสมันใช้ให้ทำนะอย่างบางครั้งเราฆ่าเขาเบียดเบียนเขากิเลสมันใช้ให้ทำโทสะบ้างโลภะบ้างนะเนี่ยโลภะบอกเอาฆ่า ฆ่าเอาทรัพย์ ฆ่าเอาอย่างนู้นอย่างนี้นะโลภะบอกเอาปล้นจี้นี่โลภะทางนั้นแหละโยม ถ้าหากว่าเรามีสติมีปัญญาคุ้มครองนะ ไม่ทำหรอก เพราะรู้ว่ามันไม่ดี คนเรารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น เพราะนั้นคนที่มีกิเลสน้อย มีสติปัญญาเนี่ย จะไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่ทำเวรไม่ทำกรรมเขาเรียกว่า เห็นอกเขาอกเรานะ มีเมตตาต่อตัวเรามีเมตตาต่อคนอื่น อันนี้ก็ไม่มีบาปไม่มีเวรไม่มีกรรม เพราะนั้นคนเรานี่ ถ้าเรารักตัว เราจะต้องศึกษาธรรม อบรมธรรมะ ให้จิตเราเนี่ยมีคงกระพันชาตรี มีพระประจำใจ มีพระสติมีพระปัญญามีพระขันติมีพระความเพียรนี่ถ้าเรามีพระต่างๆอยู่ในจิตใจนะโยม เรื่องบาปเรื่องความชั่วเรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยมันเข้าไม่ได้หรอก แม้มันจะมายั่วมายวนมาชวนอย่างไรก็ไม่ไปนะไม่ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าขาดพระเหล่านี้นะโยม มันก็แวบใช่ไหมโยมจะได้ยินว่าเอ เขาเอาทองเส้นใหญ่ๆมาแลกทองเล็กๆทำไม คนมันจะโง่ขนาดไหนเอาทองเส้นใหญ่มาแลกทองเส้นเล็กนะ แต่ทำไมถึงให้ซองทองเส้นเล็กเข้าไปนะโยม นี่เพราะกิเลสใช่ไหม หลวงพ่อโอเราได้ซองตั้งสองบาทของเรามันสองสลึงเอาไปเลยนะเสร็จแล้วพอเอามาดูตาไอ้สองบาทมันทองเก๊ นี่นี่ก็เรียกว่ากิเลสโลภะ เพราะนั้นพอกิเลสมันเกิดเนี่ยมันปิดบังหมดโยมปัญญาไม่เกิดสติไม่เกิดนะรู้ไม่เท่ารู้ไม่ทันไม่ทันกันไม่ทันแก้ แย่ไปแล้วนี่เพราะฉะนั้นคนเรา รักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี ฉะนั้นเราก็จะต้องพยายาม ตักเตือนตัวเรา อบรมตัวเราพัฒนาตัวเรานะให้มีศีลให้มีธรรม เมื่อเรามีศีลมีธรรมดีแล้วเขาเรียกว่าเรามีที่พึ่งอันพึงใจ คนเราเมื่อมีที่พึ่งอันพึงใจจะอยู่ก็สบาย จะไปก็สบาย เพราะว่าเรามีความพร้อมฉะนั้นอย่างเมื่อคืนอาตมาไปเทศงานโยมชื่นนะ โยมชื่นนี่ก็อายุซื้อกว่าแปดสิบฝ่าว่างั้นนะ เนี่ยปุ๊บปุ๊บแกกลับไปแล้วนี่ยังไม่ทันจะสั่งเสียอะไรเท่าไหร่เลยไปแล้วไปได้อะไรไปบ้าง ไม่มีอะไรเลย เขาซื้อโลงทองให้สวยก็นอนไปก็แล้วไอ้คนนอนก็ไม่รู้ ไอ้คนรู้ไม่ได้นอนนี่เพราะนั้น สิ่งที่จะติดตามเราไปนะก็มีแต่บุญและบาปนะท่านนั้นบอกว่า เตรียมตัวก่อนที่จะตาย เพราะตายแล้วมันเตรียมอะไรไม่ได้แล้วนะคนอื่นเขาทำเนี่ยบางทีเราก็ได้บางทีเราก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราเกิดไปทำผิดทำชั่วขึ้นมาตายปุ๊บโยมพบาลเอาไปนู่น เอาไปคิดบัญชีเอาไปตกนรก ใครทำบุญทำอะไรเราเราไม่รู้แล้วนะไม่รู้แล้วเพราะนั้น ถ้าเราพอมีรีบทำเสียก่อน ก่อนที่เราจะตายนะเรียกว่าเตรียมเสบียงไว้ก่อนก่อนที่เราจะตายถ้าเรารักตัวเราเมื่อเราเตรียมไว้เสบียงพอแล้วนะศีลก็รักษาแล้วทานก็ทำแล้วภาวนาก็เจริญแล้ว สบายแล้วโยม พร้อมที่จะตายตายเมื่อไหร่ก็ได้ไม่กลัว นี่แหละเขาเรียกว่าคนรักตัว และเราก็จะพาตัวเราเนี่ยไปสู่ความสุขความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้าฉะนั้นวันนี้ที่อาตมาได้บรรยายธรรมะในเรื่องความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี มาให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิจใจ ก็เห็นว่านานพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ในสุดท้ายขออนุโมทนาที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ได้มาประกอบคุณงามความดี ขอพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายทำดีแล้ว จงเป็นปัจจัยทุกท่าน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ จะคิดจะทำจะปรารถนาสิ่งใดที่ชอบได้ทำ ขอให้ได้สำเร็จบรรลุสมความปรารถนา จงทุกท่านทุกประการรับประทานวิสัชนามา ก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้